อ่ะฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Soul Land นะครับ จะเตือนภัยนิดหน่อยนะ วันนี้ไม่ทำโป่งไม่ทำอะไรทั้งนั้น ก็จะมาบอกว่าพอดีผมอะเพิ่งมาตั้งแต่เมื่อวานมีปัญหามานิดนึงนะครับ อ่า พอดีไม่ได้เลื่อนใหม่ใหม่อาจจะเสียงเบาหน่อยนะ เอ่อ พอดีเนี่ยไอกิจกรรมขุดดินเนี่ย ผมจะบอกว่าความชิบหายมันเกิดขึ้น ผมไม่รู้ว่าทีมงานจะเพิ่มชั้นให้หรือเปล่า แต่มันอยู่ที่ชั้น ห้าสิบเก้า คือเมื่อวานนะผมขุดถึงชั้น ห้าสิบเก้า เรียบร้อยแล้ว แล้วมันก็เนี่ยเห็นปะ มันเป็นระดับสุดท้ายแล้วได้โปรดตามขั้นตอน คือแม่งผมขุดจนแบบ ผมก็รีบกดข้ามไปเรื่อยๆกะว่าจะเอาชั้นที่สูงขึ้นไง เพราะว่ารางวัลมันก็สูงขึ้นใช่ไหมเออ พอปรากฏว่ากดขึ้นไปเสร็จปุ๊บแล้วมันตันที่ห้าสิบเก้า แล้ววันเนี้ยผมคิดว่ามันจะมีชั้นใหม่โผล่มาให้ผมไหมก็ไม่มี คือง่ายๆว่าผมอะ ตื้อเลย ตัน เนี่ย ปกติ ปกติผมแบบว่าไม่เคยได้นี่นะ ไม่เคยได้จอบทอง ไม่เคยได้ระเบิดเลยแบบไอ้ที่มัน ไอ้อันนั้นตรงนั้นอะไม่เคยได้นะ พอผมแม่งถึงชั้นนี้ปุ๊บแม่งให้มาแบบดูดิ แล้วผมไปต่อไม่ได้ ขุดต่อไม่ได้ อีกเหลืออีกกิจกรรมอีกหกวัน ใครที่แบบว่ายังไม่ถึงชั้นนี้นะครับ ไม่ต้องรีบขึ้นมานะ อย่าเพิ่งรีบขึ้นมานะ คือผมยังไม่รู้ว่าจะมีชั้นใหม่ไหม ถ้ามีชั้นใหม่จะมาบอกอีกทีนึง แต่ตอนนี้ยังไม่มีนะ เพราะงั้นเหลืออีกหกวันไม่ต้องรีบ ไถได้ไถเอาทั้งชั้นไปเลย อย่ามาถึงห้าสิบเก้า อย่างผมตันแม่งไปต่อไม่ได้ เสียของที่เป่งนะ อันนี้แบบ เตือนภัยแล้วกันนะ สั้นๆ ขอบคุณครับ